อ๋อหมุนแบบนี้
เดี๋ยวไปเสียบกัน
ตัวนั้นพันอยู่ดิ ตัวนี้พันอยู่
เอา
เดี๋ยวรอบหนึ่ง
ขามุมหนึ่งเจ้าเสียบปุ่น
เฮ้ย
มุมทางนี้เจ้าเสียบทางเสียบไปนี่
เสียบตัวไหนก่อนก็ได้เห็นบ่
เออเสียบตัวนี้ก่อนก็ได้
ธรรมดาเขาลงน้ำนี่มันก็เข่าเด้ มาแหบขาเลยเด้
เห็นบ่
เออเฟียเลย
อันนี้มันใกล้กัน
นี่คือบ่มามันตื่นนี่หยังตื่นสะดุ้งมึง
แม่น เขาก็โหอยู่เนาะ
หัวจักข้างเนาะ
ยกเลยปะ
เอายกก็ได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนท่าใหม่
ลอง
เอาลองมึงเอาลุ้นกันพี่น้องเปลี่ยนท่าใหม่กึบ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 โอ้ปลาขาวติด อยู่ดิล่ะเนาะ บ่หลาย ได้เอกตัว
นี่อายุเลย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเอาหยังมาใส่ ตัวใหญ่
เออตอนไปเทแล้วเออ บ่เหงาแบบนี้
แบบนี้บ่เหงาแล้วนี่เฮายกแล้วเฮาก็ลดได้ตัว
ตอนปกติมันเลย
โอ้ลงแห้งเนี่ย ได้ปลานิล 1 2 3ปลานิล4ตัวปลาตะเพียน2ตัวโอ้ไข่หุ่นโอ้ได้ตัวใหญ่ยักตัว
หุ่นแม่ใหญ่อยู่เด้อนี่
ได้ตัวใหญ่3ตัว
ตัวนี้4 ตัว
4ตัว เขาก็เอา
ไม่นำ
เขาก็เอาคือเอา
เก็บ
ถอยยังไหม เอ้ยตัว
โอ้ได้แม่ใหญ่อยู่เด้อบ่ได้ให้อาหารก็ได้ โอ้มันอยู่
โอ้ตายซะเนาะ
มันอยู่พี่น้องมันอยู่บ่ตายง่ายไปได้ดอกมีน้ำอยู่
มีน้ำอยู่ดิ ปิ้นหน้าปิ้นหลัง
เทลงเลย
นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่บัดเนี่ย
ก็ต้องให้อาหารพี่น้อง
ต้องให้อาหาร เอาตัวนี้รอดแล้ว ปลาทับทิมรอดครับพี่น้องตัวน้อย
แล้วก็จะจับปล่อยเอา
เอาบันไป
ออกกัน
ยกทางไหนบัน
ล็อกเขานี่ละมันอยู่
ยกมึงน้ำเลิกเนาะมึงนี่น้ำเลิกเด้
เฮ้ย
นี่แหละซึ่งนี่น้ำเลิก นี่ครับพี่น้องได้ ประมาณเกือบ10ตัวแล้วครับพี่น้องสองเทือ เทือแรกล่ออาหารบ่เขาแต่ว่าก็ยกเอารถนี่เขาครับพี่น้องนี่ ครับ
เดี๋ยวทางนี้ล้มลงนี่พี่น้อง
ลมบ่ นี่ครับ ปลานิลนี่ครับตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้ โอ้สะดุ้งหัก บ่ได้ถือปลาเด้เนี่ย เอาติดใส่ โอ้
มันถึกป่าพี่น้องมันเลยหัก
เอาหลุด <laughs> มันถือปลาเลยหักว่ะ
หนักป่าเลยหัก
มันโดนละคือว่าล่ะมันเก่า
สองคน
อืม เขาต่อก่อนเดี๋ยววะ มัดเอาเนาะยกก่อน ปล่อยมันออกก่อนเอาขึ้นมาซ่อมก่อน
นะครับพี่น้องที่ปล่อยปลาน้อยบัด
นี่ก็พี่น้องได้หลายอยู่ ทีน้อยๆเนี่ยปล่อยวะ
ปล่อยลงให้นาครับ
ไปปล่อยลงให้น้าเลยตัวน้อย
มันจังไงไว้ครับ ตะเพียน ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ไป
ทำนี่ก็ปล่อยเลยทำนี่ก็ปล่อยเลย หากินเองนี่นะเขาเลย
สัวหอดแรงนี่ แม่บอกไงหมดแล้วครับ
ปล่อยเลย
ปลาขาวนี่เด้
ตัวนี้ก็ปล่อยก็ได้ปล่อยรถ ว่าแต่เมียใครเนาะตัวเมื่อกี้เนาะ
ใครแล้วครับ
ปล่อยแล้วว่าทันแล้ว
ป่ามันใครแล้วครับ
นี่ มีจักตัวบัดนี้หัน
พอแล้วครับ
เดี๋ยวจักตัวตัวนี้ก็ปล่อยเอา
เดี๋ยวค่อยไปยกออกไหมครับ
เดี๋ยวค่อยไปยกใหม่
ป่าเขาหลายอยู่ครับ
1 2 3 4 5 6ตัวแล้ว6ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวทำการซ่อมสะดุ้งกันครับ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับพี่น้อง ไป
1 2 3 7ตัวครับ
เก็บตัว
7ตัวได้พี่น้องเด้อ
ปล่อยเลย ปล่อยมันไหลไปรอบยัง พี่เจ้าหมุนไอ้นี่มาทางนี้ดู นี่พี่น้องคนเบิ่งน้ำ นี่ปล่อยมันลงสระเลยมันลอยไปเลยนั่น นั่น เก็บตัวแล้วปล่อยลงในสระเดี๋ยวเขาไปยกไหมเอาซ้ำไว้นี่ละไปซ่อมสะดุ้งกันเขาป่ะเนี่ย
น้ำจะน้อย
<laughs> หมดเบิ่งดู น้ำเลิกบ่
โอ้ยเลิกกันครับพี่น้อง
ฟังมันตอนน่ะ มิดครับพี่น้องน้ำลึกด้วยครับสระนี่ ฮอดพื้นบ่
โอ้บ่หอดพื้นเลยพี่น้องเลย
บ่ฮอด
เลิกครับ
หาว่า
ปวดหัวเลยปวดหูเลยพี่น้องเลย
หมุดบ่ฮอด
น้ำมาใส่เถอะ
แถวนี้มันจะลึกนี่น้ำใสพร้อมละนี่
ใส่เป็นหมดพี่น้องเลย
แถวนี้ลึกลึกแฮง เดี๋ยวค่อยไปซ่อมสะดุ้งค่อยไปรับชมกันต่อครับพี่น้องบัดนี้ว่าจะได้บ่ได้
ติดตามนะพี่น้อง
นั่นจับไว้บันได้แท้บัดนี้ ได้ยกแท้
มันหักครับ
อย่าเฝ้าหักเด้อคือแข็งแท้
โอ้ยอย่างเดียว โอเค
คือเอายกเบิ่งดูสึกบ่อู้
ยกพวกขึ้นพี่น้องนักปลาเต็มเลยพี่น้อง
เป็นปลาที่มันต้มแล้วบัดนี้
เงินครับพี่น้อง
<laughs> มึน
หมื่น
ต้องยืนอยู่ถึงแล้วเด้งไปตารางคันสันเนาะ โอ้ ถือว่าได้พันอยู่คันนะ แต่ว่าสิถือปลาบ่
ถือตัวพี่น้อง
เอาถือเฉย
โอ้ปุ๊บอยู่พี่น้องปุ๊บอยู่
อู้นิ้นใหญ่ครับพี่น้องนิ้นใหญ่ นี่ครับ เอาตักเลยตักเลย นั่นมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โดดออกอีกไม่ต้องเอาน้ำมาไหล นี่
ประเดิมครับประเดิม
ประเดิมมาตรฐาน
เพราะว่ามาท่านในมัดอันนี้
เอามัดไหมสัน
ลืม
เห็นบ่สมอยู่ในน้ำเบิดเลยป่ากินเบิดเลย
ปล่อยหอยเราไปเนี่ย
เดี๋ยวถึงหกบัวหอยขันเนี่ยมาปล่อยอยู่
พร้อมไปพี่น้อง
เอายกลองดูเป็นได้บันเที่ยวนี้เอาไว้โดนเติบ
ไว้โดน
โอ้
เว้ย โอ้
โอ้โหโอ้
ไว้โดนถึงไฟโตอยู่เว้ย
โอ้ไว้โดนๆได้หลายตัวตัวยักตัวเนี่ยสี่ครับปลานิล
โอ้วันนี้ล้วนๆเลยครับ
ปลาขาวบ่นับด้วยนี่ปลาขาวลงมาแล้วบ่นับ
เขาห้ามนับครับ เอาคือรอด
สี่เอาตัวเดียว
โอ้ออกฟองขาดโอ้โห
โอ้ยมีแต่คายขาดได้สี่ตัวหันเหลือสองตัว
โอ้เห็นฟองขาดตัวนี้ไหม เอาวานคือออกได้โอ้ฟองมันใหญ่หนึ่งเป็นของอย่างน้อยเนาะ
รอบแรกเขาปล่อยไปเก็บตัววันบ่
โตครับ รอบนี้
เด็กตัว
หกโตครับ
ที่เจ้าถือมาเดียว
ตัวที่หกครับ
บ่เอาปล่อยไปเรื่อยใส่เบิ่งใกล้ๆดูตัวใหญ่บ่ มาทันพี่น้องตัวเกือบครึ่งโลไปจะว่าถึงบ่เนี่ยบางตัวก็ใหญ่เนาะ
ไกลแล้วครับไกลแล้วครับ
เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมันเลียนออกเลย นั่นลอยไปเองเลย
น้ำใสครับพี่น้อง น้ำใสแห้ง
ไปเบิดแล้วบ่ เนี่ยครับพี่น้องก็จะได้เท่าหาตัวหกตัวก็จะปล่อยลงไปเรื่อยๆครับ ปล่อยลงไปเรื่อยๆเลยเอาไว้ คนก็อยากลงน้ำมันใส เอาไว้หลายว่าได้ย่านมันตายนะพี่น้อง
โอ้ยป่าน้ำทะเลพี่น้อง
น้ำใสแห้ง ได้สี่ตัวห้าตัวก็จะปล่อยไปเรื่อยๆมื้อนี้บรรยากาศดีบ่ค่อยแดดแห้งมันได้พี่น้อง อยู่ในกระชังผมก็น่าจะปล่อยครับพี่น้องในกระชัง เดี๋ยวจะปล่อยออกให้เพิ่นหากินอยู่ในนี่แล้วครับพี่น้องจะงดอาหารครับพี่น้องบัดบ่ให้อาหารแล้ว หรือว่าจะให้เพิ่นอาทิตย์ละเที่ยโดนให้เที่ยนึง นะครับจะปล่อยเพิ่นออกให้หากินในสระใหญ่ไปเลยเพราะว่าเบิ่งแล้ว น้ำบ่น่าจะล้นนะเพราะว่าคุ้มน้ำได้แล้วนะ นี่ครับพี่น้องช่วงนี้ฝนก็จะมาที่ว่า ใกล้จะอ่อนๆลงแน่เนาะฝนเนาะ
แต่ว่ากำลังจะมาแล้วครับ
ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็น่าจะคุ้มน้ำได้อยู่ คิดว่าบ่ขาดครับพี่น้องคันนาบ่ขาดแน่นอนครับแบบนี้เพราะว่าผมเปิดท่อไว้นี่ครับนี่ จะเปิดไว้ตลอดให้เพิ่นไหลออกตลอดครับพี่น้องสำหรับน้ำท่อ
อยู่ระดับนี้เลย
ให้อยู่ระดับนี้เลยนะครับทางพุ่นก็จะปล่อยไว้อีกระดับหนึ่งครับพี่น้อง ก็จะพากันยกไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ พุ่นเพิ่นเอาถิ่มไว้หันโดนแล้วไปเบิ่งนู้นจะได้จักตัวบัดเนี่ย นี่ครับอยู่ในสระนี่ก็จะปล่อยออกไปทุ่งนาครับ ก็เลยว่าจะเอาอยู่ในสระนี่ออกมาปล่อยไว้ในสระใหญ่ก่อนนะครับพี่น้องในสระเลี้ยงในคลองนี่ครับ ก่อนจะปล่อยให้ไปทุ่งนา ปลาตะเพียนจะปล่อยลงทงเบิดนะครับพี่น้อง นาเข่าเบิดเลย
วันใหญ่เร็วครับ
ปลาตะเพียนจะบ่เอาลงสระนี่จะเอาตะปลานิลลงครับพี่น้อง
ก็ตื่นกันเด้อพี่น้องเลย
ยกมือนู้นยกมือนู้น เป็นได เอาถิ่มไว้โดนเติม
เล็กตัวก็เลยพี่น้อง
โอ้เขาอยู่โอ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
้ โอ้บักใหญ่ครับพี่น้องบักใหญ่ ยกไปดู
ทางมันขาดจะเห็นไปเด้อครับ
เสร็จแล้วทางขาดนะโอ้ยออกไปแล้วตัวนึง
บอกครับบอกหันทางขาดที่แกนั่นนะครับ
นี่ครับพี่น้องเที่ยวนี้
โอ้ตัวงามอยู่ครับเจ้านี่ กินไม่โดนถึงตัวงามอยู่ครับ
มีแต่ เอาถิ่มไปโดนมีแต่ตัวงามๆ โอ้
ของ
เอา ไม่ เขาบ่ต้องย่างเนาะ คันถิ่มไว้รถ เดี๋ยวปล่อยไว้ เอา นี่ครับพี่น้อง บ่ต้องย่าง ปล่อยไว้เลย
ถิ่มไว้นี่เลยครับ
เอาทิ้งไว้นี่เลย จักหน่อยเนาะ เอาไปปล่อยก่อนพอดีละ
ถิ่มไว้นี่ มายามเอาครับ
สามตัวก็ไปปล่อยเลย
มายามเอาครับ
นี่ครับพี่น้อง
สามตัวงามเลยครับพี่น้อง
สามตัวก็เอาไปปล่อยเลย ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ คือหมันนะครับรอบนี้
รอบนี้หมันทิ้งไว้ เพิ่นมาเข้าเลย
มันดำนาไว้นะ
ไป เอาไปปล่อยอีก
กำลังหมันครับแบบ
กำลังหมัน
ทิ้งไว้ ที่เพิ่นบ่อนอยู่เดียวมันออก
นี่ครับพี่น้อง ก็จะยกไปเรื่อยๆนะครับ ได้สี่ตัวห้าตัวก็จะไปปล่อยไว้ เพราะว่าย้านเพิ่นตายครับพี่น้อง แดดก็เริ่มออกแล้วครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พามาเบิ่งปลาครับพี่น้อง ยกเอาไปปล่อยไว้ในสระนะครับ สระใหญ่ แล้วก็สำหรับตัวน้อยก็จะปล่อยเพิ่นออกไปหากินในนาข้าว ก็คือว่างดหัวอาหารเลยครับพี่น้อง บ่ให้หัวอาหาร นี่ครับ ยกอีกแล้ว ยกเรื่อยๆ วางไว้ครับพี่น้อง ได้เทื่อละจักตัวก็เอาครับ โอ้โห เข้าหลายอยู่บ่เทื่อเนี่ย โอ้ ได้ปลานิลอยู่พี่น้อง โอ้ ปลาตะเพียนตัวใหญ่เนาะแม่นี่เนาะ
ใหญ่ๆอยู่ครับนี่ ปล่อยปลาเข้าพอดีเลย
ปลาตะเพียนบ่เอาเนาะ เอาแต่ปลานิล เอา ว่าบ่เอาก็ยังเข้ามาอยู่ครับพี่น้อง ปลาตะเพียน ว่าจะบ่เอา ว่าจะเอาแต่ปลานิล เอ้า โดดออกแล้ว บ่เป็นหยังครับ โดดออกก็ปล่อยเพิ่นไปครับ ให้เพิ่นอยู่ในสระนี่ละ เดี๋ยวก็ยกออกใหม่ครับ บ่ได้ไปไส ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ เดี๋ยวรอชมกันอีกเทื่อนึงครับว่าช่วงที่ว่าเกี่ยวข้าวจะเป็นจั่งใด ปลาจะตัวใหญ่บ่นะครับ ผมจะปล่อยตรงนี้ครับ ปล่อยเข้าไปเลย ให้เพิ่นเข้าไปในนาข้าวเลยนะครับพี่น้องครับ